และนี่คือกล้องติดรถยนต์ราคาประหยัดรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผม Q TAYMEE นะครับ และคลิปนี้เรามารีวิวกันกับกล้องติดรถยนต์นะครับ และต้องบอกว่าเป็นตัวราคาประหยัดด้วยนะครับ ของ เจ็ดสิบ ไมล์ นั่นเองรุ่น เจ็ดสิบ mai Dash Cam M สามหนึ่งศูนย์ ครับ ในปัจจุบันต้องยอมรับจริงๆนะครับ เวลามีกล้องติดรถยนต์ในรถยนต์ของเราเนี่ยมันก็มีไว้แล้วอุ่นใจกว่าเนาะเวลาเกิดเหตุไม่คาดฝันหรืออุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ยังมีกล้องเนี่ยช่วยอัดหลักฐานต่างๆ ไว้ให้เรานะครับ คลิปนี้ขอแนะนำนะครับเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นก็ได้ราคาประหยัดนะครับแล้วก็เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้ครับเผื่อใครที่มีงบไม่มากนะครับแต่ว่าแน่นอนเราอยากมีความอุ่นใจเวลาขับรถนะครับก็ต้องตัวนี้เลยนะครับกับ เจ็ดสิบ mai Dash Cam M สามหนึ่งศูนย์ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเป็นยังไงไปรีวิวกันเลยครับ
อันดับแรกมาดูของในกล่องกันก่อนเลยนะครับว่า เจ็ดสิบ mai M สามหนึ่งศูนย์ มีอะไรให้บ้าง นี่คือของทั้งหมดที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวกล้องที่มีขนาดเล็กมากๆเลยนะครับ มีอะแดปเตอร์ตัวจุดบุหรี่นะครับ มีสาย ยู เอส บี A to C ครับ มีแผ่นฟิล์มให้ สอง อันนะครับสำหรับเป็นตัวไว้แปะกับกระจกนะครับ แล้วก็มีตัวกาวครับที่เอาไว้ติดตรงตัวกล้องให้ติดกับตัวฟิล์มนั่นเอง แล้วก็อันนี้ซื้อแยกมานะครับ Micro เอส ดี card สามสิบสอง กิกครับ ซึ่งก่อนเริ่มใช้งานนะครับ อย่าลืมใส่การ์ดเข้าไปด้วยไม่งั้นบันทึกไม่ได้นะครับ แล้วก็ format ตัวการ์ดด้วยก็ format ได้ผ่านแอปพลิเคชันของเขานั่นเอง การติดตั้งกล้องเองเนี่ยผมบอกเลยว่าทำเองก็ได้นะครับ มันง่ายมากๆเลย เพราะว่าเขามีแผ่นฟิล์มมีอะไรเนี่ยเป็น guideline ให้เราหมดแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ทำความสะอาดผิวกระจกนะครับ แล้วก็แปะแผ่นฟิล์มเข้าไปตรงจุดที่เราจะแปะกล้องนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงกลางบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ เมื่อแปะแผ่นฟิล์มแล้วเนี่ยมันจะมี guideline เป็นช่องสี่เหลี่ยมให้เราเห็นอยู่นะครับว่าควรจะแปะกล้องตรงนี้ จากนั้นก็เอากาวสองหน้าแปะที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็ลอกออกแล้วก็แปะที่ guideline ตัวฟิล์มใสได้เลยนะครับ มีช่องสี่เหลี่ยมอยู่แค่นี้เองครับ ก็ติดตั้งกับกระจกได้ง่ายๆแล้ว จากนั้นก็ต่อไฟให้เข้ากับตัวกล้องนะครับ ง่ายมากๆก็เลือกเอาเลยว่าจะต่อจากที่จุดบุหรี่นะครับ หรือว่าถ้าใครมีช่อง ยู เอส บี เอ ในรถอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาอีกฝั่งที่เป็น ยู เอส บี ซี มาต่อเข้าที่ตัวกล้องแค่นี้ไฟก็เข้ากล้องเรียบร้อยครับแต่การติดตั้งแบบง่ายแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าโหมดอัดวิดีโอตอนจอดรถหรือว่า Parking Mode เนี่ยจะไม่ได้ทำงานนะครับ ใครต้องการให้วิดีโออัดไปจนถึงช่วงจอดรถด้วยเนี่ยก็แนะนำให้ติดอุปกรณ์จ่ายไฟตัวนี้เพิ่มนะครับ โอ บี ดี Hardwire Kit ครับของ เจ็ดสิบ ไมล์นี่แหละ แต่อันนี้ต้องบอกว่าติดยากแล้วก็ยุ่งยากขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะมันมีการไปเชื่อมกับระบบไฟด้วย ก็แนะนำครับให้ไปใช้บริการที่ช็อปของ เจ็ดสิบ ไมล์เลย เขามีช่างมืออาชีพติดตั้งสายเดินสายให้เราเรียบร้อยเก็บมิดชิดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีค่าบริการด้วยยังไงก็ลองสอบถามดูนะครับว่ารถแต่ละคันนั้นค่าบริการน่าจะไม่เท่ากัน จ่ายเงินเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยแต่ว่าเก็บงานให้เราเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้ดีครับ ติดตั้งแล้วเนี่ยเราก็ต้องโหลดแอปพลิเคชัน เจ็ดสิบ mai วงเล็บ Worldwide มานะครับ เข้ามาก็สร้าง Account ได้เลยนะครับ สามารถ sign in ด้วย Apple ไอ ดี Facebook หรือว่า Google ก็ได้นะ แล้วก็เชื่อมต่อนะครับ โดยเลือกที่หมวด Dash Cam แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องหนึ่งทีนะครับที่ตัวกล้องนะครับเพื่อเป็นการเปิด Hotspot แล้วก็มาเลือก Wi-Fi เจ็ดสิบ mai เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ ครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไป เขาเบื้องต้นเนี่ยเขาเซตมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ จอยเสร็จแล้วก็กลับไปที่ตัวแอปครับ เขาก็จะให้เรากดปุ่ม power หนึ่งทีที่ตัวเครื่องเป็นการ confirm ครับ ตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยมีภาษาไทยให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นภาษาไทยเนี่ยตัวกล้องเวลาส่งเสียงหรือพูดอะไรเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยด้วย เพียงเท่านี้ก็เริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ ในแอปเองเนี่ยก็จะโชว์แบบไลฟ์เลยนะครับ ว่าตอนนี้กล้องเราเห็นอะไรอยู่ จากการใช้งานนะครับต้องบอกว่าเขาบันทึกภาพในมุมกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือคมชัดนะ ความละเอียดระดับ สาม ล้านพิกเซล หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี นะครับ ก็คือให้ความละเอียดในคมชัดมากกว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า Full เอช ดี เนี่ยถึง หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ มุมกล้องที่บอกว่ากว้างนี่ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาครับ พร้อมกับรูรับแสง สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ จากคลิปตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นว่าเออมันคมชัดเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีตอนขับตอนกลางวันเองนะครับ ก็ลองชมคลิปตัวอย่างกันได้ครับ ก็จะเห็นถึงความคมชัดนะครับ ผมลองซูมให้ดูกทรถบรรทุกข้างหน้าดูก็จะเห็นเลขกทนะครับ สามารถดูได้ว่าเป็นเลขอะไร ซึ่งถ้าถามผมสำหรับตัวกล้องติดรถยนต์ราคาเริ่มต้นประมาณนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย ลองมาดูอีกคลิปนะครับ กับรถที่ตอนแรกอยู่ข้างนอกสว่างๆ แล้วกำลังจะลอดอุโมงค์นะครับ มาดูกันว่าเวลาแสงเปลี่ยนเร็วๆเนี่ยมีผลต่อกล้องในการปรับจูนความสว่างบ้างหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับ เข้าฟึบอ่ายังเห็นคมชัดนะครับ เอาออกไปสว่างอีกทีหนึ่งฟึบอ่าเนียนๆสวยๆนะครับ ก็เรียกว่าไม่มีการแบบวาบหรือว่ามืดไปเลย ซึ่งคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นอยู่ที่แบบเวลาเปลี่ยนแสงเร็วๆเนี่ยมันจะมีการปรับจูนกล้องอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าต่อได้เนียนมากๆเลย ทำให้เราสามารถเก็บทุก detail ได้ ให้ดูคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นว่า Dynamic Range ของกล้องตัวนี้ดีขนาดไหนนะครับ โอ้โห ถนนตัวรถ ท้องฟ้าเมฆ โอ้โห ต่างๆ คือเห็นคมชัดหมดเลย ส่วนวิดีโอตอนกลางคืนนะครับ กับค่ารูรับแสง สองจุดศูนย์ นะครับ นี่เลยก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมวิ่งเส้นรัชดานะครับ ก็จะเห็นว่าโอเค มันก็จะมีความมืดอยู่เนาะรอบๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะค่อนข้างดำนะครับ แต่ถามว่าประเด็นสำคัญเลยก็คืออยู่ที่ตัวรถด้านหน้ากับด้านข้างของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเออมันยังเห็นกทชัดเจนนะครับ ก็ถ้ามีเหตุการณ์จุ๊บตูดขึ้นมาหรือแบบอะไรชนด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังเก็บบันทึกเรื่องของกทหรือว่ารูปร่างรูปรถต่างๆ ให้เห็นเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ ก็สบายใจได้กับค่ารูรับแสง สองจุดศูนย์ ที่เก็บ detail ได้ดีพอสมควร ในการอัดวิดีโอสามารถอัดเสียงภายในห้องโดยสารได้ด้วยนะครับ แต่เราต้องกดเปิดไมค์จากแอปพลิเคชันก่อนครับ
Audio recording is on.
ทดสอบอัดเสียงนะครับ กล้องตัวนี้อัดเสียงภายในห้องโดยสารได้นะครับ แต่ว่าค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะปิดไว้ต้องมาเปิดไว้ ต้องมาเปิดในแอปนะครับ แล้วก็ เนี่ยก็ลอง test ให้ฟังกันดูนะครับว่าเป็นไง สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คุณผู้ชมฟังแล้ว คมชัดดีไหมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
หรือถ้าอยากเก็บภาพนิ่งจากตัวกล้องนะครับ ก็สามารถกดผ่านมือถือได้เลยนะครับ เผื่อมีเหตุอะไรที่เราอยากจะเก็บภาพนิ่งณ moment นั้นเลยเนี่ย แล้วก็กดตัวนี้ได้เลย มันก็จะเซฟลงเครื่องของเราให้เลยนะครับ ตัวอย่างภาพนิ่งก็คมชัดดีนะครับ เก็บรายละเอียดอย่างพวกตัวหนังสือหรือว่ากอทออะไรแบบนี้ก็สามารถมองเห็นได้ครับ และในส่วนของโหมดจอดรถหรือว่า Parking Mode นะครับ ก็คือถ้าเราติดเจ้าตัวอุปกรณ์เสริมที่ผมบอกก็คือ โอ บี ดี Hardwire Kit นะครับ แม้เราจะดับเครื่องยนต์แล้วเนี่ย เจ้าตัวกล้องก็ยังคงทำงานได้จากไฟที่จ่ายมาจากเจ้าตัว โอ บี ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้อัดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ผมเลือกไว้ที่ แปด ชั่วโมงนะครับ ก็คือเวลาจอดรถแล้วมันก็จะอัดวิดีโอต่อเนื่องเป็นเวลา แปด ชั่วโมง นอกจากนั้นยังสามารถเปิดการตรวจจับการกระแทกรถของเราก็ได้นะครับ เผื่อเวลามีอะไรมากระแทกรถของเราเวลาเราจอดอยู่มีรถมาชน มีรถมาเฉี่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำการอัดวิดีโอไว้ต่างหากด้วย แล้วก็สามารถตั้งความเซนซิทีฟในการสั่นสะเทือนได้ด้วยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สบายใจปลอดภัยมากขึ้นมั่นใจได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีความจำเป็นเนาะที่จะต้องจอดรถนะครับ อาจจะต้องแบบตรงที่ที่คุณอยู่ต้องจอดนอกบ้านนะครับ หรือว่าไปจอดตามที่ต่างๆที่มันดูไม่ปลอดภัยเนี่ย เราก็สบายใจหน่อยว่ามันมีการอัดวิดีโอไว้ให้เรานะครับ เผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็จะเก็บไว้เป็นหลักฐานให้เราได้ครับ และเราสามารถดูไฟล์ต่างๆนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับ ซึ่งก็จะแยกเป็นโฟลเดอร์ไว้ให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งเองก็ตาม และสามารถเลือกดูเป็นแบบไทม์ไลน์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะดูง่ายหน่อยย้อนไป หรือว่าจะเดินหน้าอะไรเงี้ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียงไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว และเมื่อคุณจำเป็นจะต้องใช้ไฟล์นั้นเนี่ย คุณก็สามารถกดดาวน์โหลดนะครับ ออกมาใส่โทรศัพท์ของคุณได้เลยครับ ฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจก็อย่าง Emergency Video นะครับ อันนี้ถ้าเราเกิดมีการแบบเฉี่ยวชนกลางถนนเนี่ย มันก็จะ อัดวิดีโอแยกไว้ในไฟล์ Emergency ให้เราเลยนะครับ สามารถปรับความ Sensitive ได้ด้วย แต่ก็ไม่ธรรมดานะครับ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงนะครับ พูดใส่กล้องได้เลยครับ ซึ่งคำสั่งเนี่ยก็สามารถดูในแอปพลิเคชันได้เลยด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ว่าเราสามารถสั่งงานอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นการถ่ายวิดีโอนะครับ การเปิดเสียงปิดเสียงอะไรแบบนี้
Take photo. Turn off audio. Turn on audio.
และนี่คือความสามารถนะครับของ เจ็ดสิบ mai Dash Cam M สามหนึ่งศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าโอ้ความคมชัดทั้งตอนกลางวันตอนกลางคืนก็เรียกว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ความสามารถเสริมต่างๆนะครับ ที่เขาใส่เข้ามาในตัวนี้ก็เรียกว่าอัดแน่นเลยและคุ้มค่ามากๆนะครับ
เพราะราคาของ เจ็ดสิบ mai Dash Cam M สามหนึ่งศูนย์ อยู่ที่พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็อยู่แต่ละร้านค้านะครับ ว่าจะขายราคาเท่าไหร่ต่างกันนิดหน่อย
มันโอ้ราคามันดีมากๆเลยนะครับ กับความสามารถที่เขาให้มาทั้งหมดที่ผมได้ใช้มาก็คือชอบมากๆเลยกับราคานี้ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอ่ะมันให้มาเยอะเลย แล้วก็เจ้าตัว โอ บี ดี นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมต่างหากนะครับ ใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นทั้งหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ครับ ใครอยากอุ่นใจเวลาขับรถแต่ว่ามีงบไม่มากนะครับ คิวแนะนำเลยตัวใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบ mai Dash Cam M สามหนึ่งศูนย์ ครับ จะทำให้คุณขับรถนะครับหรือว่าจอดรถในที่ต่างๆได้อย่างมั่นใจอุ่นใจมากขึ้นนะครับหรือมีเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีคลิปหลักฐานนะครับทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คุณผู้ชมมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ เจ็ดสิบ mai Dash Cam M สามหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผม Q TAYMEE มีอะไรในชีวิตมารีวิวกันอีกนะครับ gadget เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ มือถือนะครับ ก็ลองติดตามกันได้เลย คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ